จำกันได้ไหมเอ่ยฉากนี้นะแฮร์รี่กำลังบอกไม่เอาซิลิทิลิน
Not Slytherin. Not Slytherin.
Gryffindor!
Hermione Granger?
Okay. Gryffindor!
เดี๋ยววันนี้เราจะมาโลดแล่นไปในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์กันกับหีบวิเศษใบนี้นะครับ Lego Hogwarts Magical Trunk หลังจาก ห้า วันผ่านไปนะครับ ผมต่อเสร็จแล้ว นี่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์กล่องแรกเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเป็นสาย Star Wars นะแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเขาจะเน้นการ custom อย่างมากเลยนะครับ เช่นชุดนี้นะครับอืมมันให้ชิ้นส่วนมาเยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่นลายกล่องเนี่ยเขาจะให้สีมามากพอที่คุณจะต่อเป็นกล่องของบ้านหลังนั้นๆได้เลยนะครับ และนอกจากสีของลายกล่องแล้วนะฮะเขายังให้สติกเกอร์มาโคตรจะเยอะเลยนะครับเนี่ยอันนี้ผมก็แปะสนุกเลยนะครับ เลือกกับแฟนสองคนนะครับ ต้นเบนเดรกนะโอ้น่ารักน่ารักชันชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่ตาบ้านต่างๆนะครับโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่ผมใช้ไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ โอเค ตัวกล่องเนี่ยเป็นพระเอกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเล่นได้เยอะมากเลย ตัว minifigure เนี่ยกล่องนี้ได้ทั้งหมด หก ตัว นี่คือแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ โอ้ น่ารักเลยนะครับ แล้วก็ได้ศาสตราจารย์มักกอนนาเกานะครับ แต่ สี่ ตัวนี้ครับ ความเวอร์ในการ custom ได้เนี่ย คือ body เนี่ยเราได้มา สี่ body นะครับ เป็นตัวแทนของบ้านทั้ง สี่ เลย เสร็จแล้วคุณดูจำนวนหัวแล้วก็ทรงผมที่เขาให้มาครับ หัวเนี่ยให้มา สิบ หัว แล้วก็ได้ทรงผมมา สิบหก ทรงนะครับ เรียกว่าเราสามารถจับ match เป็นตัวละครที่เราชอบได้หมดเลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมก็เลือกเป็น สอง ตัวนี้ เป็นผมกับแฟนนะฮะ โอ้ยน่ารักมากเลยนี่ โอเค แล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะครับ ตัวกล่องนะครับต่อออกมาเนี่ยขนาดเล็กกว่าที่ผมคิดนะ น่าจะประมาณพวก iPhone Pro Max นะ แต่ผมกลับชอบนะที่มันเล็กๆอย่างเงี้ย มันประดับโต๊ะทำงานได้นะครับ ล็อกได้จริงนะครับ ถ้าจะเปิดเนี่ยต้องใช้กุญแจดอกนี้นะครับ เปิดออกมาปั๊บ โอ้โห อัดแน่นนะครับ คือชุดเนี่ยผมต่อสนุกมากเลย เราจะได้ต่อของแบบเล็กๆ กระจุกกระจิกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วขนมปังถ้วยนู่นถ้วยนี่เก้าอี้โซฟามานั่งอะไรเงี้ย แต่ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถเก็บเข้ามาอยู่ในกล่องใบนี้ได้นะครับ เออ เรียกว่าเป็นการออกแบบที่ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะ แล้วในตู้เนี่ยมีของด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้อะไรครับ เออผมลืมชื่อแล้ว ลูกอมสารพัดรสขี้มูกขี้หูอะไรเงี้ยจำได้ฮิตๆอยู่ช่วงหนึ่ง อ่า นี้แผนที่ตัวกวนใช่ไหม แล้วก็อันนี้แหละครับตำราปรุงยาขั้นสูง แล้วยังเปิดได้ด้วยนะ คือมันเต็มเต็มไปด้วยรายละเอียดจริงๆนะครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ย ซึ่งวิธีการเล่นนะครับ เจ้ากล่องวิเศษตัวนี้มันก็จะสามารถแปลงเป็น สาม ห้อง สาม เหตุการณ์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองต่อกัน เรียบร้อย แล้วนี่ก็คือพิธีคัดเลือกบ้านนะครับจำกันได้ไหมเอ่ยฉากนี้นะแฮร์รี่กำลังบอกไม่เอาซิลิทิลิน ไม่เอาซิลิทิลิน เรียบร้อยนะครับ ได้อยู่กริฟฟินดอร์สมใจอยาก อ่ะเอาอีกธีมแล้วกัน อันนี้ Common Room นะครับ ห้องนั่งเล่น จริงๆก็จะมีอะไหล่ spare สำหรับแต่งเป็นธีมแต่ละบ้านนะครับ เรียบร้อย ห้องนั่งเล่นบ้านกริฟฟินดอร์ของผมนะครับนะแล้วเราก็เอาตัวละครของเราเข้าไป จัดฉากน่ารักน่ารักได้ตามต้องการ โอ้ดูรายละเอียดครับ มีข้าวของ มีหม้อไหกระมังหนังสือเรียน โซฟาเตียงนอน มีชั้นหนังสือนะครับ แล้วก็มีขนม อ้าวสรุปนะครับ โอ้โหสำหรับชุดนี้เนี่ย Hogwarts Magical Trunk นะครับ ผมชอบมาก ๆ นะครับ เป็น Harry Potter กล่องแรกของผมเลย สามารถ custom ได้เยอะมากนะครับ ไม่มีบ้านไหนน้อยใจเลยนะครับ มีอะไหล่เพียงพอสำหรับแฟน ๆ ของทุกบ้านเลย มีของกระจุกกระจิกให้ต่อมากมายนะครับ สุดยอดจริง ๆ ในราคา สองพัน ต้น ๆ เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับ